ถ้าต้องตั้งชื่อเล่นภาษาไทยภาษาญี่ปุ่น ทุกคนจะตั้งชื่อตัวเองว่าอะไร มาดูกัน ตั้งชื่อเล่นภาษาญี่ปุ่น ชื่ออะไรดีคะ
โกกิ
โกกิค่ะ แป้งทอดเหรอ
ใช่
แป้งทอด
อร่อย
โอเค ตั้งชื่อญี่ปุ่นของคุณคือ
ชิชาโมะ
ปลาไข่เหรอ
ปลาไข่ ไข่เยอะ
ตั้งชื่อภาษาญี่ปุ่นของคุณคือ
ๆฮิคาริค่ะ
ฮิคาริอุ๊ยตายแสงสว่างค่ะ Beam power make up เอาศูนย์ตาแมนเฉยเลย มาให้ญี่ปุ่นตั้งชื่อไทยให้ตัวเองบ้างฮารุปี้ชื่อไทยคือ
มือกระทะค่ะ
หมูเลยเหรอ
และมือกระทะค่ะ
ทำไมทำไม
ทำไมทำไม
เอาละค่ะ ชื่อภาษาญี่ปุ่นของคุณคือ
กาก้าค่ะ
กากาที่แปลว่าขนมเหรอ
ไม่ใช่มาจากเมกาเนะค่ะ
โอ้
กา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 เมกาเนะกากากา
ไม่มีเต็มสักคนเลยเว้ย อ่ะ ต่อไปนะคะ สาวลูกครึ่งค่ะ อ่ะ ตั้งชื่อไทยให้ตัวเองว่า
กีค่ะ
กีอะไร
กิกี้
กิกี้ตัวร้ายในคาเมนไรเดอร์เหรอ
กีอ่ะกีกี้อ่ะ
ปิดหูค่ะ ทุกคนคะปิดหูค่ะ